สวัสดีครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาชมมอหินขาวนะครับ เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดชัยภูมินะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นคล้ายๆหินที่ขึ้นมาจากผิวดินหรือพื้นดินยุบตัวลงแล้วก็หินนี่เขาไม่ยุบก็เลยเป็นแท่งหินแบบนี้นะครับ เรียกกันว่ามอหินขาวนะครับเพื่อนๆ พื้นที่ก็อยู่ตอนนี้เป็นของอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาเลยนะครับ มามอหินขาว ซึ่งผมเคยพาเพื่อนๆมาคลิป มาเที่ยววัดใหญ่ชัยภูมินะครับ แต่วันนั้นมาจนขึ้นมานี่แสงไม่มีแล้วก็ไม่ได้เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าช่วงเทศกาลปีใหม่ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอน แล้วก็พากันมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันนะครับ แต่วันนี้ นี่ครับมองมุมไกลๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆไม่ขาดนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาว รถจะเต็มเลยนะครับลานจอดรถแถวนี้นะครับเพื่อนๆ แนะนำนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ ข้างบนมีเขื่อนลำปะทาว มีมอหินขาว แล้วมีสวนทุเรียนด้วยนะครับ บนเขานี่มีสวนทุเรียนนะครับ จังหวัดชัยภูมิเรามีสวนทุเรียนด้วยนะครับ แล้วมีผลผลิตด้วยนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ มอหินขาวจังหวัดชัยภูมิ แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิครับ ช่วงหน้าหนาวปีใหม่บรรยากาศจะดีมากนะครับ เหมาะสำหรับกางเต็นท์นะครับ
เดี๋ยวค่อยปรับกัน
มาเที่ยวเขื่อนลำปะทาว วัดใหญ่วัดใหม่ชัยภูมิครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปต่อผาหัวนาคกันนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ